สวัสดีครับฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองชัยนาทนะครับ วันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งนะครับ วันหยุดวันหยุด ก็เดิมๆนะครับ ถ้าเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะ ชีวิตก็จะอยู่เหมือนแบบเดิมๆนะครับ วนเวียนอยู่แบบเนี้ยนะครับ ต้องมาหาผัก ต้องมาหาผักให้เขาเนี่ย วันนี้ก็เก็บได้เยอะมากเลย จะให้ดูผักที่คลองนะครับ ให้ดูผักที่คลองเต็มเลยช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ ก็พอมีน้ำจอกนี่แตกออกมาเต็มเลย นี่ก็น่าจะอยู่ได้สักห้าวันนะก็จะหมดนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปขายไหนแล้วเพราะว่า เออรู้สึกเหนื่อยๆก็เลยไม่ไปนะครับ ลงขายตามสื่อต่างๆก็ไม่ได้ลงแล้วเพราะว่า เคยเคยลงเคยลงแล้วรู้สึกว่ามัน เออตอนแรกก็ก็ ก็อะไรเขาเรียกอะไร เปิดให้การมองเห็นของเรากับคนทั่วๆไปนะก็เยอะนะ แต่พอมาตอนหลังรู้สึกว่าเหมือนจะปิดกั้นเราอะพอเห็นเราขายได้มั่งอะไรมั่ง ก็ก็ส่งเข้ามาว่าต้อง ต้องอะไรนะ สมัครการขายอะไรก็ไม่รู้ก็เลยรู้สึกรำคาญนะครับก็เลยไม่ ไม่ลงไม่เลิงมาเลยนะครับเราก็ขายของเราดีกว่า นะครับอย่างเมื่อเช้าก็มีคนมาขอซื้อที่ที่ที่ฟาร์มนะครับบอกนึ่งให้สักโลนึงแกะให้เรียบร้อยนะครับแถมน้ำจิ้มไปให้อีกนะครับ ก็เอาแค่ใบแดงเดียวนะครับเราก็ขายอย่างนี้ไปดีกว่าสนุกสนานนะครับ ไม่ต้องไปเครียดกับการขายอะไรมากมายเราเลี้ยงพอดีพอดีเราก็ไม่เหนื่อยนะครับ แต่วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยถือโอกาสมาเก็บผักให้เขาซะนะครับ ถือว่าทำงานอดิเรกไปนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะขายก็เอาไปขายขาย เมื่อไหร่ก็ขายได้มานั้นแหละนะครับมันอยู่ที่เราเองบางทีเราก็ขี้เกียจเราก็ไม่ไปนะครับ ก็ฝากท่านที่เลี้ยงนะครับว่า จะเหนื่อยหน่อยนะครับสำหรับการหาผักหาอะไรพวกเนี้ย แล้วเรื่องการตลาดก็จะเหนื่อยนะครับถ้าเราไม่ ไม่เปิดตัวไม่ไปหาตลาดเอาไว้นะครับ คืออย่างผมนี่มันเหมือนกับทำมาสองปีแล้วมันก็ นึกอยากขายไปขายตรงไหนเราก็ไปนะครับก็เอาไปไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีคนซื้อเราสักห้าคนหกคนเราก็พอแล้ววันหนึ่ง นะครับสี่ห้าร้อยนี่ก็อยู่ได้แล้วนะครับไม่ต้องไปอะไรมาก ไม่ได้คิดหวังร่ำรวยอะไรจากตรงนี้นะครับเราก็ทำไปสนุกสนุกนะครับดูหอยดูอะไรมันก็เพลิดเพลินดีนะครับ วันนี้ก็ถ่ายน้ำที่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยมาเก็บผัก ก็หมดภารกิจวันนี้เดี๋ยวก็ไปก็ไปโยนใส่บ่อใส่บ่อไว้นะครับ ก็เล็กน้อยครับจากป้าสายฟาร์มเชอรี่สีทองครับก็บ่นนิดหน่อยเพราะว่าแม้พอเราเราเราลงสื่อไปแล้วเนี่ยดันจะมาให้เรา เสียตังค์อีกเพราะว่าเราก็เป็นธุรกิจเล็กๆมันจะไปคุ้มอะไรกับการต้องไปเสียเงินอีก ก็ก็ฝากเอาไว้นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันก็เป็นผลประโยชน์ทางนั้นนะครับก็สวัสดีครับ